ท่านผู้ชมครับในชีวิตของคนเราเนี่ยนะฮะการได้เลื่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
อืม
มันย่อมดีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็เป็นหลายๆท่านก็เรียกว่ามีความใฝ่ฝันนะฮะเป็นข้าราชการก็อยากจะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นสูงขึ้น
ใช่
นะครับ แต่สำหรับท่านนี้นะฮะก็เรียกว่าเขาเป็นอะไรนะฮะ
นะคะ อืม ขายประกัน
ที่ขายประกันมันมีตำแหน่งด้วยเหรอฮะ
อ้าวมีสิ
มีเหรอ
โอ้โหมีค่ะ
เอ้พี่ไปรู้ได้ยังไงว่ามันมีเฮ้ย
เอาว่าพี่เคยทำอ่ะ
นี่ทำไปทุกทุกสารทิศ
เคยเป็นผู้จัดการภาคมาเหมือนกัน
เป็นถึงผู้จัดการภาคเลยเหรอฮะคุณพี่พัชนี
ใช่ค่ะ ไม่ต้องบอกว่าบริษัทไหน
โอ้โหครับ
นะคะฉะนั้นพี่ทำอะไรพี่ไปทำอะไรเนี่ยพี่ต้องไปให้สุด
เรียกว่า ทำ โชคโชนมากนะฮะ
ค่ะ
ถึงระดับนี่เพราะฉะนั้นรู้รู้ดีว่าคนนี้เขาจะมีการเลื่อนตำแหน่งด้วย
นะคะ อ่าเดี๋ยวนะคะเอาเรามาดูนะคะ
นะฮะประกันขายเออประกันก็มีตำแหน่ง
อ่ะ มามาดูตรงนี้นะคะ
ฮะอ่า
ประกันเนี่ยตอนนี้สำคัญนะคะทุกคนควรจะมี
ครับ เออเออ
นะคะเพราะพี่รู้นะคะเพราะพี่เคยเจอกับตัวมาแล้ว
เออเออ ครับ
นะคะเขามาหาพี่
<laughs> ฮะ
เขาบอกว่าเขาทำประกัน
อืม
พี่บอกขณะนี้เส้นใจตัดอยู่เนี่ย
อืม
ทีมงานของคุณหายไปไหนหมด
อ๋อ
นะคะเส้นอาทิตย์คือบริวาร
เออเออ
เส้นใจของคุณเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ลูกน้องของคุณไม่ค่อยจะทำงานเลยนะเขาบอกแทบจะไม่มีมีแต่มันไม่ทำเลยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเขาเสียฝันเขาไม่ค่อยทำทำเอื่อยเอื่อยไอไอบอกก็อ่ะไม่เป็นไรช่างเขานะคะก็ยังมีส่งให้มั่งนะตอนนี้มันพอมีวีแต่ไม่มากเขาบอกใช่ค่ะ
อื ม อ๋อ เออ เออ เออ
นี่คุณกำลังคิดที่แต่นี้ประกันเนี่ยเราจะเห็นเขาบอกเส้นเสาเพิ่ม
ครับ
เราจะไปบอกว่าเขาขยายกิจการไม่ได้บอกว่าคุณกำลังจะลุย
เออ
เพราะงานเขาจะเพิ่มขึ้น
ฮะ
คุณกำลังจะลุยนะ
เออ
นะคะคุณกำลังจะลุย เขาบอกใช่ค่ะคือจะเพิ่มงานเข้ามาลุยลุยได้
เออ อ๋อ เออ
นะคะลูกน้องมันจะดีขึ้นแต่มันดีขึ้นแวบเดียว
เออเออ
นะคะ แต่ว่าลูกน้องก็ควรจะมี
ฮะ
แต่คนที่ขายนอกจากจะ ลุยงานเต็มที่แล้วตัวคุณจะต้อง connection
เออ
connection ก็หมายถึงว่าเส้นเสามีหลายเส้นในมือซ้ายในเมื่อเส้นเสามีหลายเส้นและมันเกิด
อ๋อ
victory เป็นช่อเลย
อืมอืม
ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องขายเองด้วย
อ
นะคะ
ืมอืม
แล้วคุณจะขายได้เยอะคุณจะต้องสร้าง dummy code ก็คือลงโค้ดของคุณเองลงโค้ดพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
ดัม ดัมมี่โค้ดเออ
นะนะคะก็คือลงตรงนี้แล้วคุณจะได้เงินเยอะในปีหน้าปีพศหกแปดถ้าการขายประกันของคุณเงินไม่ดีกว่านี้
อ๋อ ฮะฮะ
และคุณนะคะ จะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนแต่คุณสามารถจะเป็นดาวดวงเด่นในปีหน้า
อ๋อ
ฉะนั้นคุณทำไปนะคะถ้าคุณไม่ดีกว่านี้คืนเงิน
อ๋อ คืนให้เขาเลย
คืนถ้าไม่ถ้าหกแปดไม่ดีอ่ะพี่แล้วนั่นพี่อัดเทปไปเลย
ถ้าถ้าไม่ดี อ่า อ่า
นะคะ
ตอนนี้ประกันนะฮะแล้วก็เรียกว่า
อ่า ประกันนี่เราจะต้องดูว่าทีมงานเป็นยังไง
อื ม
สมมุติว่าทีมงานเนี่ยไม่เท่าไหร่
อืม อืม
แต่ดวงรู้เราดีเราก็ต้องพุ่งไปที่ตัวเรา
อืม
นะบางคนไม่รู้ดวงดีไปไปปั้นทีมงานแต่ทีมงานไม่ทำมันผิดจังหวะหมดไง
ครับ แล้วแล้วแล้วตรงไหนที่มันบอกว่าตำแหน่งอะไรการเลื่อนขั้นมันจะดีขั้น
ถ้าจะมา อ่าโอเคไม่ไม่ถึงกับเลื่อนขั้นเอาไปดูเพราะถ้าเคลื่อนขั้นนี่มันต้องเป็นอะไรเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นเป็นใหญ่เปล่าผู้จัดการภาคเป็นอะไรพี่ก็ลืมไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
คืองานดีขึ้นแต่เส้นอาทิตย์ขึ้นมาได้แต่ว่ายังไม่ได้สวยเต็มที่นะฉะนั้นก็อ่านว่าน่าจะทำยอดได้สูง
อ๋ออยู่ที่เส้นอาทิตย์ อืม อ๋อเป็นเรื่องทำยอด
อ่าทำยอดได้สูงลูกน้องช่วยบ้างแต่ส่วนหลักมาที่ตัวเองถึงต้องสร้างดัมมี่โค้ดไง
อืม อืม อ๋อ
นะคะนะแล้วก็คือต้องสร้างผลงานเข้าทีมตัวเองด้วย
อ๋อ คือมาดูกับพี่พัชนีเนื่องจากพี่พัชนีเขาเป็นคนที่แบบว่า เจนจบหลายสาขามากนะฮะ
อ๋อเสือกทุกเรื่องเลย
ครับ <laughs> การเจนจบพวกตรงนี้นะครับมันพอมันก็เลยจะกลายเป็นที่ปรึกษา
อ่า คือถ้าเราเคยเราทำอาชีพอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองออกว่าตัวนี้จะไปไหนบางทีพี่ไม่ได้ทำแต่มีลูกค้าเข้ามา
นะ ครับ ครับ อืมอืม ใช่
ลูกค้าเข้ามาพี่บอกคุณทำอะไร
อืมอืม
ลูกค้าก็จะเล่าให้ผมให้ฟังว่าผมทำอย่างนี้อย่างนี้พี่ก็จะถามว่าเอออาชีพนี้มันยังไง
อืมอืม อืม อืม อืม
ฉะนั้นพี่ก็เลยเป็นนางงามร้อยตำแหน่งอะ
อืมนะฮะ
คือจะรู้หมด
ใช่นะ
แม้กระทั่งบริษัทนี้
อืม
จะเข้ามหาชนต้องแต่งบัญชีก่อนสามปีหรืออะไรประมาณนี้เราก็จะรู้เลยอ๋อบริษัทนี้อ๋อถ้าเราจะซื้อหุ้นไอ้นี่มันแต่งบัญชีไอ้นี่มันดีนี่หว่าตอนนั้นมันดีแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยธุรกิจนี้กำลังมีคู่แข่งพี่ก็ไม่ซื้อ
อืม อืมอืม อืม อืม ครับ อืม
เข้าใจอะไรประมาณเนี้ยอืมเราต้องรู้หมด
เขาเรียกอะไรนางงามไหมนางงามร้อยตำแหน่งอันนี้ตั้งเองใช่ไหม
ร้อยตำแหน่ง ใช่ค่ะ
แต่คนอื่นเขาตั้งให้ว่าอะไรป่ะ
เสือกร้อยตำแหน่ง
<laughs> นางงาม
เสือกร้อยอย่าง
นางงามสทร
เสือกทุกเรื่อง
นะฮะนางงามสทร
เฮ้ยแต่เรื่องผัวเรื่องเมียพี่ไม่เกี่ยวนะ
นะฮะ
นะพี่จะเกี่ยวเรื่องธุรกิจ
แต่ดูได้ดูได้ทุกเรื่องนะให้ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะพี่พัชนีนี่
ก็ก็เป็นบางเรื่อง
นะฮะ
นะคะก็เป็นบางเรื่องเรื่องที่ดินพี่ก็
อืม อืม
รู้แต่ว่าซื้อมาขายไปอะไรประมาณนี้ถ้าเราอย่างรู้ลึกพี่ก็พยายามอยู่ใกล้คนเก่งพี่ก็ปรึกษาคุณบุญนำ
อืม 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 อย่างว่าพี่พัชนีก็จะเป็นคนที่ขนาดนี้ท่านก็วัยที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะแต่ความอยากรู้อยากเห็น
อยากรู้ไม่มีวันสิ้นสุดใช่
ในความเป็น สทรนี่นะฮะของท่านนี่นะฮะ
ต้องรู้ค่ะต้องรู้นะคะ
ทุกวันนี้ก็ยังไปเรียนรู้เกี่ยวกับนะฮะยังไปเรียนเลยนะฮะนี่ล่าสุดลงลงคอร์สนู่นคอร์สนี่ตลอดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คอร์สอาหารบ้างคอร์สอันนู่นไอ้นี่บ้างนะ
เอาอาหารบางทีเรา
นะ
ไม่เคยไง
เออนะฮะ
นี่นี่กำลังจะไปเรียนอาหารนี่จะไปเรียนของหวานนี่อย่างอยากอยากเรียน
นั่นอะไรเงี้ยฮะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะฮะนี่นะฮะ
อืม
สมกับเป็นที่นางงามสทรนะฮะ แล้วก็เอาความสทรนี่นะฮะพอท่านมาดูลายมือใช่ไหม
อ่าก็มาบอกเล่าให้ลูกค้าฟัง
ก็จะเอามาเอามาบอกแล้วมันก็จะ ตอนที่รับฟังปัญหาของท่านก็จะพยายามหาทางออกให้ท่านด้วยประกอบกับศาสตร์ทางลายมือนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ